สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเพลินสบายๆนะครับผม วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับ เป็นวิธีของผมเองนะครับผมแต่ถ้าจะนำไปใช้ก็ ไม่สงวนนะครับผม วันนี้จะมาในหัวข้อเรื่องแขวนพระครั้งเดียวแต่ได้ประโยชน์ถึงสามอย่าง นะครับผมก็คือหนึ่ง ได้ความอุ่นใจได้พุทธคุณปกป้องรักษาคุ้มครองเรานะครับผมได้โชคได้ลาภสอง ได้ความที่มีสไตล์ สาม ได้ขายพระ ไปในตัวนะครับผมโปรโมทขายพระไปในตัวนะครับผมก็คือวิธีของผมเองก็คือผมจะใส่อย่างนี้ครับผม ผมจะมีเสื้อ ข้างในตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเสื้อที่ใส่ปกติแล้วแล้วก็เสื้อเชิ้ตตัวหนึ่ง แล้วพระที่ผมแขวนไปวันนั้นผมจะออกข้างนอกครับผม นี่ครับผม แน่นอนครับเราจะได้ความ ที่ความสวยงามอยู่แล้วเพราะว่า ใครที่เขาเห็นเขาก็จะเห็นพระเราใช่ไหมครับเพราะว่าเราออกข้างนอกใช่ไหม สอง เราจะได้ความคุ้มครองจาก พระองค์นั้นที่เราแขวนไปด้วย ได้ปกป้องรักษาเรานะครับผมให้เกิดโชคเกิดลาภ สาม ได้โปรโมทขายพระ ที่แขวนไปในตัวนะครับผมเพราะว่าแน่นอน ถ้าเราออกไว้ข้างนอกก็ย่อมมีคนที่จะเห็น แล้วก็ถ้ามี ท่านใดที่ชื่นชอบในพระเครื่องเหมือนกัน ถ้าสะดุดตาก็จะถามเราทันทีว่าเอ้ยพระองค์นี้สวยจัง สนใจ ปล่อยเช่าไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้า ผู้เช่า และผู้ให้เช่าหรือผู้ซื้อและผู้ขาย ตกลงกัน ได้ ก็ย่อมเกิดการเช่าหรือการขายเกิดขึ้นนะครับผมขึ้นอยู่กับการ ทั้งสองฝ่ายครับผมมองง่ายๆขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายจะตกลงกันนะครับการเช่าพระหรือขายพระ ครับผม ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม จาก กระผมนะครับจากช่องดูเพลินสบายๆก็ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับผม ถ้าท่านใด อยากจะลองใช้ดูก็ ลองทำดูนะครับผม ก็ได้แขวนพระครั้งเดียวได้ประโยชน์ถึงสามอย่างนะครับผม หนึ่งได้การปกปักรักษา คุ้มครองเราให้เกิดโชคเกิดลาภในวันนั้นๆที่เราแขวนไปด้วยนะครับผมสอง ได้ความมีสง่าความเท่จากบุคคลภายนอกที่ได้เห็นพระสวยๆของเรา สาม ได้โปรโมท พระตัวเองไปในตัว ถ้ามีท่านใดผู้อื่นเห็นเกิดความชอบก็จะขอถามเช่าเรานะครับผม ซึ่งประสบการณ์ของผมก็เกิดขึ้น บ่อยนะครับ ก็ บางครั้งก็แบ่งปันให้ท่านที่ได้พบเจอ ที่ได้ชื่นชอบ ในวงการพระเครื่องเหมือนกันก็ได้นำไป บูชานะครับผม การแบ่งปันนะครับ ก็ สำหรับราคาก็อยู่ที่ทั้งสองฝ่ายจะชื่นชอบตกลงกันนะครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็นำ เคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านๆนะครับผม เพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องดูเพลินสบายๆนะครับผม ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ